ครับผม บินเดี่ยวหมื่นลี้วันนี้ได้มาแหมเมนูละ แก๋งเหมือนเดิมครับ จะทำแก๋งก็จะได้เป๋นแก๋งครับวันเนี้ย <laughs> ครับ วันนี้ได้มานี่มาครับ ย่างกาดมาได้มาสะแลอ่อนมา อ่อนก็บ่ฮู้ เพราะว่าสะแลอ่อน อยากกิ๋นก็เลยซื้อมาครับ 2 ขีด ใส่ซี่โครงหมู นี่ครับ จะตำพริกแก๋งเองก็มีเจ็ดอย่างตี้เกยทำครับผม พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ผมมีนี่ตวย เอาสีมัน ขมิ้น แล้วก็นี่ครับ มีเกลือน้อยเนาะ ครับผม ใส่เกลือไป ตำเสร็จก็ใส่กะปิครับ นี่ครับ บ่ยาก ตำไปพริกแก๋ง ครกหินนั่นแหละ ตำแตก ไอ้พริกวันนี้ผมใจ๊หมูกึ่งโล สะแล 2 ขีด แล้วก็พริกวันนี้ใจ๊เกือบ 30 เม็ดเนาะ โดยประมาณ เอาเผ็ดหน่อย ตะไคร้สองหัว หอมแดงสามหัว กระเทียมสองหัว เกลือแล้วก็เอาครับ โดยประมาณ ใส่นักล้ำเดี๋ยวเค็มแก้ยาก ขมิ้นจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ ผมเอาสีมันออกสีเหลืองเหมาะๆ บ่มีขมิ้นก็บ่ผิดหยังครับ สำคัญมีตะไคร้ มีพริก พริกก็ได้เผ็ด ตะไคร้ได้หอม กระเทียม หอมแดงนี่ก็คู่กับสมุนไพรบ้านเฮาอยู่แล้ว เกลือได้เค็ม เดี๋ยวกะปิได้กลมกล่อม ได้เค็มอีกนิด แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อ วันนี้สูตรเมืองน่าน เวียงสาเมืองน่าน ปีครับ โดยประมาณครับ ครับ เสร็จละ นี่ครับ เรียบร้อย ได้พริกแกง จะแกงมันหนุน แกงผักกาด แกงคั่วไก่ ใช้สูตรนี้เลย เดี๋ยวทำพอครับ เสร็จสิ้น ทีนี้ก็เตรียมกระทะ ครับผม จะได้ตำเครื่องเสร็จแล้วก็ นี่ครับ หม้อขางกระทะเนาะ ภาษาเหนือเรียกว่าหม้อขาง เปิดแก๊ส ครับ กระทะฮ้อนได้ตี้กะ นี่ครับ พริกแกงตี้เฮาตำมาตะกี้เด้อ ใส่ไปเลยครับ บ่ใส่น้ำ บ่ใส่น้ำมันครับ นี่คืออาหารตางเหนือนะ นี่ ก็จะใจ๊วิธีก๋านคั่วครับผม นะ ถ้าคั่วไก่ก็ยากตี้ละ คั่วหื้อพริกหอม ครับ เย็นๆ ครับ พริกเริ่มหอม เริ่ม สังเกตนะครับ พริกจะเริ่มหอมละ สามบ้าน 10 บ้านละ จามกั๋นหมดละ <coughs> หมูครับ ครึ่งโล คั่วครับ คลุกเคล้า นี่จะเอาแบบละเอียดเลยนะ แก๋งผักกาด แก๋งมะหนุน ทำตี้ก่อน นี่ครับ ต้องคั่วพริกหื้อหอมก่อน ใจ๋เย็น จะเพิ่งใส่น้ำ จะเพิ่มความเผ็ดไปอีกครับ จี้นะ ใส่เลย มันจะไหม้กระทะช่างมันครับ ปล่อยมันไปก่อน แต่ถ้าไฟแรงไหม้ก็น้ำล้างครกครับ ครับ น้ำล้างครกใส่ไปหน่อย อยากให้ท่านผู้ชมมาดู มาดมกลิ่น หอมเหมาะ ปล่อยไว้ก่อน ครับ ครับ หมูสุกแล้ว อ้าว น้ำขวดนะ เกือบลิตรครับ ใส่ไป ใส่ไปพอท่วมหมูก่อน จะหาฝามาปิดก่อนนะครับ ชีวิตบ้านๆ ครับ กิ๋นของพื้นเมือง ในพื้นเมือง ของบ้านเฮา เมืองเหนือเนาะ ขอหยุดสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดเดี๋ยวเอามาใหม่ ครับผม เมื่อกี้ว่าเอาน้ำใส่นั่นนะ เอาน้ำใส่ขวดนั่นเลยเมื่อกี้นะ เทใส่ทีหลังขวด เกือบลิตรเนาะ นี่ครับ ใส่อย่างหม้อ กี้ลองชิมผ่อ เอาสูตรนี้เลยครับ พริกนี่เกือบ 30 เม็ดอะ 30 ป๋ายก็ได้ ใผชอบเผ็ดก็ 35 บ่ชอบเผ็ดก็แล้วแต่ อันนี้เกือบ 30 เม็ดครับ ต๋ามสูตร โอ้โห อย่างสุดยอดเลย เดี๋ยวรอหื้อหมูมันยุ่ยมันเปื่อยสักกำนะครับ ก่อยนวดนะครับ เดี๋ยวกลับมาแหมกำเนาะ ครับผม เป็นเวลาสมควรแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็รอน้ำเดือดเมื่อกี้ก็แล้วแต่จะเอาหมูสุกหรือหมูเปื่อย ก็ค่อยๆนวดไปนะครับ ถึงเวลาละ เอาพระเอกของงานมาเลยนี่ครับ มะสะแล เมืองเหนือกับมะสะแล ภาษาไทย มะสะแล <laughs> นี่ครับ นี่ผมคร้านเด็ดก้อนมันเนาะ ทีท่าจะอ่อนไปหน่อยครับ ลอง ขี้คร้านเด็ดครับ กิ๋นตึงก้าน กิ๋นได้ก็กิ๋น ครับ รอมันเดือดสักกำ รอมันสะแลสุกนะ พริกก็มาดีกะ เฮ้ย แมงหยังวะ แก๋งแมว สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน ห้องแล็บจะฮกหน่อยเด้อ ห้องแล็บผมนะ บ่ค่อยมีเวลาครับ ขายของ อ้าว สงสัยจะได้แล้ว หนึ่ง สอง บ๊อบ สงสัยจะได้เตะแล้วครับผม เพราะสะแลมันอ่อน จากนั้นนะครับ สุดท้ายละ เดี๋ยวส่วนเก็มบ่เก็ม จ๋างบ่จ๋าง ค่อยว่ากั๋น เอาน้ำป๋าใส่ทีหลัง สุดท้ายครับ มะเขือส้ม มะเขือเทศ สองลูก กดถ่ายภาพนิ่งกำเด้อ เฮ้ ครับ เสร็จแล้ว ง่ายๆ แกงมะสะแล นี่ครับ เพื่อนๆ ท่านไหนจะเอาไปทำก็เชิญครับ สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวัง รับรองได้กลิ่นอายของเมืองเหนือแน่ สูตรนี้นะ เมืองน่านเวียงสานะ สูตรผมบ่มีผิดหวัง ออกตั๋วแฮงแล้ว ไงมีประโยชน์ก็กดไลก์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ ตี้ติดตาม ซับสไครบ์ตวย บินเดี่ยวหมื่นลี้ครับ มีหยังดีๆ มีหยังเหมาะๆ ก็จะเอามาลง ถ้ามีเวลานะครับเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ณ โอกาสนี้ตวย